นะ อาการทุกข์ใจอย่างเงี้ยที่ไม่ได้สมใจอยากเป็นอาการที่ไม่ดีใช่ไหมไม่น่าได้ไม่น่าเป็นไม่น่ามีเลย นะ มันทรมานใจใช่ไหมลูกนั่นน่ะอาการอย่างนี้ไม่ดีแต่ทีนี้ตรงกันข้ามนะถ้าเธอไม่ต้องอยากไปวันนี้อ่าเธอแก้ที่ต้นเหตุเลยนะเออทุกข์ใจเนี่ยมันเกิดจากอยากไปวันนี้อยากได้วันนี้อยากไปวันนี้ เอาแก้ที่ต้นเหตุเลยถ้าเธอไม่ต้องอยากไปวันนี้เป็นไงความทุกข์ใจจะมีไหม อ่าถ้าไม่ต้องอยากไปจะมีความทุกข์ใจไหมที่ไม่ได้ไปมีไหม อ่าถ้าเธอไม่อยากได้สิ่งใดแล้วเธอไม่ได้สิ่งนั้นเธอไม่ได้อยากได้นะแล้วเธอก็ไม่ได้เธอจะทุกข์ใจไหมลูก ก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมอ่าไม่ทุกข์นี่ดีหรือไม่ดี ดีกว่าใช่ไหมเห็นไหมเธอได้สิ่งที่ดีกว่าแล้วนะเออเธอได้ทำความดีให้ตัวเองแล้วคือทำความไม่ทุกข์ใจความไม่ทุกข์ใจเนี่ยมันดีกว่าความทุกข์ใจเห็นไหมเธออยากได้เลิกอยากได้ปุ๊บเธอก็เออไม่ทุกข์ใจเลย นะอย่างนี้เป็นต้นแล้วเธอก็กลายเป็นเด็กดีนะที่เอาตามมติหมู่ใช่ไหมเธอก็กลายเป็นเด็กดีที่ทำตามมติหมู่เธอได้รับการยอมรับจากหมู่ไหม อ่าได้รับการยอมรับได้รับการชื่นชมดีไหม ดีใช่ไหมนี่เธอได้รับสิ่งที่ดีแล้ว แล้วสิ่งที่ดีนี่มันเป็นมหากุศลด้วย เพราะอะไรเธอฝึกไม่เอาแต่ใจตัวเองนี่นะมันจะไม่ทำร้ายตัวเธอเองและไม่ทำร้ายผู้อื่นตั้งใจฟังให้ดีนะ ไอ้สุขสมใจอยากเนี่ยมันสุขแวบเดียวแล้วก็หมด มันไม่มีจริงนะ เธอเคยได้เธอเคยได้สมใจอยากไหมลูก เธอเคยได้อยู่ใช่ไหม อ่าความสุขนั้นเป็นไงมันยังอยู่ไหมหรือหมดแล้ว สุขสมใจอยากหายไปที่เคยได้เนี่ยเอามาสุขตอนนี้ได้ไหม ไม่ได้หายไปหมดแล้วใช่ไหม นั่นไงลูกมันหายไปหมดแล้วมันไม่มีจริงนะสุขสมใจอยากอะ แต่มันสร้างทุกข์สร้างความชั่วได้จริงนะเวลาไม่ได้สมใจอยากทุกข์ใช่ไหมอ่าชั่วใช่ไหม ชั่วได้นะทุกข์แล้วทุกข์ใจนี่มันสร้างโรคสร้างเรื่องร้ายนะ ทุกข์ใจนี่สร้างโรคสร้างเรื่องร้าย นะแล้วอยากได้มากๆเป็นไงมันทำพฤติกรรมชั่วร้ายได้ใช่ไหม โอ้มันทำลายคนอื่นก็ได้นะใช่ไหมอยากได้มากๆทำร้ายทำลายคนอื่นเลยเพราะ ไม่ไม่ได้สมใจอยากทำร้ายทำลายคนอื่นได้เบียดเบียนคนอื่นได้ พอคนอื่นไม่ทำให้สมใจอยากก็ทำร้ายเขาเลย โอ้โหไปทำร้ายเขาไปทำไม่ดีกับเขา หรือไปแย่งชิงมาหรือไปทำร้ายเขาเห็นได้มันทำไม่ดีทำไม่ดีเป็นบาปไหม บาป ไปทำร้ายคนอื่นเดี๋ยวคนอื่นก็ทำร้ายคืนหรือเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นเห็นไหม แล้วมันก็กลับมาทำร้ายตัวเองเป็นวิบากร้ายมาทำร้ายตัวเองได้ เห็นไหมล่ะมันมีพฤติกรรมเลวร้าย พฤติกรรมเลวร้ายเนี่ยเป็นไงคนเขาจะชอบไหมลูก ไม่ชอบนะโดยเฉพาะคนดีก็ไม่ชอบเขาจะให้อยู่ด้วยไหม ไม่ไม่ให้อยู่ด้วยเลยคนดีไม่ให้อยู่ด้วยโอ้ยตายเลยเราก็ไม่ได้อยู่กับหมู่มิตรดีก็อยู่กับต้องไปอยู่กับคนชั่วๆคนชั่วๆเขาใจดำนะเวลาเขาไม่ได้ดั่งใจเขาทำร้ายเลยนะดีไหม ไม่ดีเลยใช่ไหมเห็นไหมก็ไปอยู่กับคนชั่วๆแล้วเขาก็ทำลายเอาเลยแย่เลยนะ โอ้ยตายตายนี่อันตรายเห็นไหมหนูเห็นอันตรายไหมลูกอย่างเงี้ยมันเป็นอันตราย มันไม่ดีเลยทำร้ายทั้งผู้อื่นทำร้ายทั้งตัวเองในที่สุดก็ทำไม่ดี คนก็ไม่ไว้ใจด้วยนะจะให้ไปด้วยอย่างงู้นอย่างนี้เขากลัวจะเอาแต่ใจตัวเองอ้าวเกิด เอาแต่ใจตัวเองอย่างงู้นอย่างนี้ก็สร้างปัญหาสิสมมติอ้าว นะไปชุมนุมเขาบอกว่าอย่าเข้าไปตรงนี้นะอ่าเดี๋ยวตำรวจจับเอาอย่าเข้าไปตรงนี้นะเดี๋ยวแกนนำถูกจับนะเขาห้ามเข้าเป็นไงพอคนอยากได้ดั่งใจตัวเองอยากเอาเรื่องไหนก็แล้วแต่มุดเข้าไปเลยเป็นไงโอ้โหตัวเองก็ถูกจับแกนนำก็ถูกจับอ้าวดีไหม ไม่ดีเลยเห็นไหมการเอาแต่ใจตัวเองเห็นไหมลูกมันไม่ดีอย่างนั้นน่ะ เนี่ยแต่ถ้าเราไม่ต้องเอาแต่ใจตัวเองนะโอ้โหใจเราก็ไม่ต้องทุกข์ด้วยไม่ต้องไปอยากได้สมใจอยากอ้าวไม่ต้องไปอยากไปตอนนี้เพราะตอนหน้าก็ได้ไปอยู่แล้วไม่กี่วันก็ได้ไปแล้ว อ่าไม่ต้องไปอยากได้สมใจอยากเอาเราไม่ได้เราก็ไม่ทุกข์โอ้ดีเลยใช่ไหมไม่ทุกข์ก็ดีอ้าวทุกข์ไม่ทุกข์ไม่ทุกข์มันก็ไม่สร้างโรคไม่สร้างเรื่องร้ายเพราะความทุกข์ใจนี่สร้างโรคสร้างเรื่องร้ายด้วยนะ แล้วสร้างพฤติกรรมชั่วร้ายด้วยไม่ต้องไม่มีไม่มีพฤติกรรมชั่วร้ายไม่ต้องไปทำร้ายคนอื่นไม่ต้องไปทำร้ายตัวเอง ไม่ต้องเกิดผลเสียต่อคนอื่นไม่ต้องเกิดผลเสียต่อตนเองเป็นกุศลไหม เป็นกุศลเลยมหากุศลเลยนะตลอดกาลนานเลยนะ ตลอดกาลนานเลยไม่ต้องทำร้ายตัวเองและผู้อื่นไปตลอดเลยในเรื่องนั้นเรื่องนั้น เช่นเรื่องที่อยากไปเร็วเนี้ยอยากไปวันนี้ มันก็ไม่ต้องทำลายตัวเองไม่ต้องทำลายผู้อื่นด้วยเหตุนี้ตลอดกาลนานเลย โอ้ ทุกข์ที่มันพอทุกข์ความเลวร้ายที่มันจะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นตลอดกาลนานไม่มีเลย เป็นมหากุศลเลย มันเหมือนกับว่า อย่างใครจะถูกทำร้ายแล้วเราช่วยให้คนอื่นไม่ถูกทำร้ายเป็นกุศลไหม อ่าเป็นกุศลใครเจ็บป่วยเราช่วยให้คนอื่นหายเจ็บป่วยเป็นกุศลไหมลูก เออเป็นกุศลอย่างนั้นน่ะใครจะเจ็บป่วยใครจะถูกทำร้าย เราช่วยให้เขานะพ้นจากความเจ็บป่วยพ้นจากความถูกทำร้ายจากใครก็แล้วแต่จากตัวเราหรือจากคนอื่นก็แล้วแต่ เห็นไหมมันเป็นมหากุศลเลยนะอย่างนี้เป็นต้น เพราะบางทีเนี่ย เราเองแต่เราอยากได้ดั่งใจมากๆที่เราก็ให้คนอื่นไปทำร้ายก็ได้ใช่ไหม เออเห็นไหมล่ะพอเราไม่ต้องไป อยากทำร้ายใครอ้าวพอเราไม่เอาแต่ใจตัวเองเราไม่ไปอยากทำร้ายใครเราก็ไม่ไปทำร้ายเองใช่ไหม แล้วเราก็ไม่ให้คนอื่นไปทำร้ายด้วยใช่ไหม โอ้เขาได้ประโยชน์ไหม อ้าวได้ประโยชน์เห็นไหมช่วยคนเป็นกุศลนะเห็นไหมพอเป็นกุศลอย่างนี้เราก็ได้วิบากดีเลยดูสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไป แทนที่เราจะไปทำไม่ดีอ้าวดูสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาโอ้ดันสิ่งดีออกไปซวยเลย เห็นไหมเธอได้มหากุศลนั้นตลอดกาลนานเลย นี่แหละ แล้วพอเธอเป็นคนนิสัยดีอย่างนี้ไม่เอาใจตัวเองเป็นไงผู้ใหญ่รักไหม รักนะอยู่กับหมู่กลุ่มคนดีได้ไหม อ่าแบบนี้หมู่กลุ่มคนดีให้อยู่ด้วยไหมถ้าไม่เอาแต่ใจตัวเองให้อยู่ด้วยไหมให้อยู่ด้วยเห็นไหมเธอก็ได้อยู่กับคนดี เห็นไหมธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลาย คนดีคนไม่เอาแต่ใจตัวเองก็มาอยู่ด้วยกันเห็นไหม มาอยู่ด้วยกันก็ ไม่ต้องทำตามใจตัวเองนะเอาตามมติหมู่แล้วหมู่นะคิดแต่เรื่องดีๆหมู่คนดีคิดเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี เรื่องดีใช่ไหมหมู่ก็พาทำแต่สิ่งที่ดีๆเป็นประโยชน์ไหมเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นอย่างเงี้ยลูกนี่แหละฝึกปฏิบัติธรรมแบบนี้เห็นไหมได้ประโยชน์มหาศาลเลยนะ เนี่ยฝึกอย่างนี้แหละ จะได้ประโยชน์ถ้าไม่เอาตอนนี้ฝึกจะเอาตอนไหนอะลูก นะจริงๆนะ ลุงหมอจะบอกให้นะลุงหมอจะอนุญาตให้หนูไปก็ได้พี่บ่าวจะอนุญาตให้หนูไปวันนี้ก็ได้แต่มันทำร้ายหนู มันทำร้ายหนูนะ ลุงหมอก็ไม่ใจดำอ่ะลูกมันมีโอกาสที่จะช่วยหนูนี่พูดตรงๆเลยไม่งั้นลุงหมอก็ทำร้ายหนู เพราะอ้าวลุงหมอลุงหมออนุญาตไปพี่บ่าวอนุญาตไปหมู่กลุ่มอนุญาตไปวันนี้ ตามใจหนูอ้าวหนูก็ทำตามใจตัวเองได้กำจัดทุกข์ที่ไม่ได้ดั่งใจไหมเวลาไม่ได้ดั่งใจหนูจะยังทุกข์อยู่ไหม ก็ยังทุกข์อยู่เหมือนเดิมใช่ไหมลูก ลุงหมอได้ช่วยหนูให้หายทุกข์ไหม ฮะ อ่าถ้าลุงหมอสอนหนูลุงหมอก็ได้ช่วยให้หนูหายทุกข์ใช่ไหมลูก เออแต่ถ้าลุงหมอไม่สอนหนูเลยเอาอยากได้อะไรตามใจไปเลยตามใจไปเลยตามใจไปเลยวันหนึ่งไม่ได้เพราะมันเป็นวิบากร้ายนะตามใจอ่ะ อ้าวพอมันไม่ได้สมใจเป็นไงทุกข์ไหม โอ้โห ทุกข์เลย แบบเนี้ยถ้าลุงหมอพาหนูให้ทุกข์เนี่ยลุงหมอทำร้ายหนูไหมลูก ให้หนูทุกข์อ่ะแล้วให้หนูเจอเรื่องร้ายๆเนี่ยลุงหมอทำร้ายหนูไหมถ้าหนูปล่อยถ้าลุงหมอเนี่ยปล่อยให้หนูเนี่ยเพิ่มทุกข์ไปเรื่อยๆเพิ่มทุกข์ไปเรื่อยๆเพิ่มเรื่องร้ายไปเรื่อยๆลุงหมอทำดีหรือทำไม่ดีกับหนู ทำไม่ดีใช่ไหมลูกแต่ถ้าลุงหมอช่วยให้หนูเนี่ยพ้นทุกข์พ้นพฤติกรรมชั่วร้ายพ้นวิบากร้ายลุงหมอแล้วพี่บ่าวหรือหมู่กลุ่มเป็นเป็นผู้ที่ช่วยหนูไหม ช่วยหนูใจดีต่อหนูไหมอ่าใจดีอย่างเงี้ยหนูต้องรู้นะลูกนี่คือคนที่ช่วยหนูนะต้องหาทางช่วยหนูให้ได้มากที่สุดช่วยให้หนูได้รับประโยชน์ลูกเกิดมาหนึ่งชาติหนูต้องได้รับประโยชน์หนูต้องได้รับกุศล ไม่ใช่มาอยู่กับลุงหมอมาอยู่กับหมู่กลุ่มหมู่มิตรดีแล้วก็พาหนูสร้างเรื่องร้ายไปเรื่อยสร้างวิบากร้ายไปเรื่อยสร้างทุกข์ไปเรื่อยสร้างวิบากร้ายไปเรื่อยตายพอดีเลยใช่ไหม ขาดทุนเลยเนาะ มาอยู่นี่ก็ขาดทุนเลยไม่เอา เออไม่ให้มาอยู่ดีกว่าใช่ไหม เอ้าหนูมาอยู่แล้วหนูไม่พ้นทุกข์อะไรเลยอ่ะใช่ไหม ไม่พ้นทุกข์ไม่พ้นชั่วอะไรเลยโอ้โหมีแต่ทุกข์มีแต่เรื่องร้ายมีแต่เรื่องชั่วเรื่องร้าย เออลุงหมูลุงหมอรับหนูมาอยู่ทำไมเปลืองข้าวลุงหมอด้วย เปลืองข้าวเปลืองพื้นที่เปลืองเวลาโอ้ยแล้วก็ไม่ได้ช่วยหนูให้เจริญขึ้นเลยไม่ได้ช่วยหนูให้เป็นคนดีเลย ไม่ได้ช่วยหนูพ้นทุกข์พ้นชั่วเลยโอ้ยลุงหมอ ไม่ทำหรอกตายดีกว่าปรินิพพานดีกว่า นะ ส่งหนูกลับดีกว่า กลับบ้านดีกว่าแล้วไปขังไว้ที่ไหนดีกว่า นะใช่ไหมส่งกลับบ้านดีกว่าส่งไปไหนก็ได้ที่ไม่ต้องเราไม่ต้องรับผิดชอบเพราะว่าอยู่กับเราเราไม่ได้ช่วยเขาเลย อยู่กับลุงหมอลุงหมอไม่ได้ช่วยหนูเลยเนี่ยหนูลุงหมอก็ไม่ภูมิใจนะลูก ลุงหมอก็รู้สึกโอ้ทำไมเราใจดำกับเล็กเหลือเกินทำไมเราเขามาอยู่กับเราทำไมเราไม่มีปัญญาที่จะพาเขาเจริญเลยเหรอพาเขาเป็นคนดีคนมีความสุขเลยเหรอ คนพ้นทุกข์ เราไม่มีปัญญาพาเขาพ้นทุกข์เลยพาเขาได้ความสุขในชีวิตแท้ๆเลยได้สุขแท้ดีแท้เลยเราก็ มันก็เสียชาติเกิดอะไม่ได้ทำประโยชน์อะไรกับเขาเลย ดังนั้นมันไม่ดี ลุงบอกก็ต้องพาหนูเจริญแล้วหนูก็ต้องตั้งใจเจริญด้วยลูกนี่เป็นโอกาสที่หนูจะเจริญ ซึ่งเราก็ทำไปตามฐานของหนูไม่ได้ทำทุกเรื่องหรอกลูกเราทำไปเป็นลำดับไปขัดใจทุกเรื่องเลยไปพาพ้นทุกข์พ้นชั่วทุกเรื่องคราวเดียวเลยหนูก็ทำไม่ไหว นะมันเกินกำลังแต่ว่าเออเรื่องไหนที่พอจะทำได้เราก็ทำไปมันเป็นโอกาสแล้วก็ช่วยช่วยกัน ช่วยกันให้พ้นทุกข์พ้นชั่วพ้นพฤติกรรมชั่วร้ายพ้นวิบากร้ายให้ได้วิบากดีมันดีกว่า ในโอกาสอันควร บางเรื่องก็ต้องอนุโลม บางเรื่องที่หนูเออมันติดมากๆเลยก็ต้อง เอื้อไปก่อนไม่ได้ไปต้องโอ้ พาพ้นทุกข์พ้นชั่วทุกเรื่องคราวเดียวเลยอ่าถ้ามันทำได้ก็ดีสิเนาะแต่มันก็ทำไม่ได้หรอกลูกมันหนักไปเยอะไปเอาไปทีละเรื่องเรื่องไหนพอเป็นไปได้เราก็ทำนี่ก็บอกหนูเรื่องไหนพอเป็นไปได้ก็เอาเอาฝึกไปบ้างนะแต่เรื่องไหนมันเป็นไปไม่ได้เราก็เอาเอาไว้ก่อนยืดก่อนอ่า บางเรื่องบางราวก็เออมันติดมากชอบมากก็ยังเลิกไม่ได้ก็อนุโลมก่อนแต่บางเรื่องบางราวอ้าวมันพอทำได้ไม่เสียหายมากเราก็ทำ หนูก็ต้องฝึกอย่างนี้นะลูกอยู่กับลุงหมออยู่กับหมู่มิตรดีต้องฝึกอย่างนี้ไม่ใช่แต่หนูนะคนอื่นก็ได้ฝึกด้วยใช่ไหม อ่าลุงหมอพาทุกคนฝึกนะลูกถ้าใครจะมาอยู่กับ ท่านวิถีธรรมเรามาอยู่กับลุงหมอกับหมู่กลุ่มต้องฝึกอย่างนี้ทุกคน ฝึกไปเป็นลำดับไม่ใช่ว่าฝึกทุกเรื่องคราวเดียวหรอกฝึกไปเป็นลำดับลำดับเราก็จะพ้นทุกข์พ้นชั่วพ้นพ้นพฤติกรรมชั่วร้ายเป็นพฤติกรรมที่ดีต่อตนเองและผู้อื่นไปเป็นลำดับอันนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ควรได้ควรเป็นควรมี อ้าวหนูเข้าใจไหม อ่าเข้าใจก็ไปปฏิบัติให้ถูกนะเป็นกำลังใจให้นะอ่าสาธุลูกอ่าสาธุอืม
ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ดีฉลาดมีปัญญาอย่างนี้ฟังเข้าใจใช้ได้ อย่างนี้อยู่กับลุงหมอได้ อนุญาตให้ไปด้วยได้นะ อ่าไปแล้วค่อยตามไปลูกตามไป ตามไปกับพี่ก๊อฟอืมอ่าตามนั้น
ครับขอบคุณอาจารย์ครับ <laughs>